งานแรกนะครับ เริ่ม สิบเอ็ดโมง โดนฮากาตะยาโยอิเลยจ้า นานชิบหาย ไม่รู้อะไรนักหนา ออเดอร์เข้าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ นี่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้าแล้ววะเพิ่งจะได้ สี่สิบนาทีอะ ถูกปะ สามสิบห้านาทีอะก็พอพอได้ พอไปไหวแต่แบบ เบื่อเบื่อ แล้วไม่เป็นฮากาตะแล้วมันควรที่จะแบบ วงเล็บว่ายาโยอิ คนไม่รู้ไม่ก็หาไม่เจอ <coughs> โป่งเข้ามาห้าแยกลาดพร้าวเหมือนเดิม นะครับ พอวนมาลัดเซ็นทรัลลาดพร้าวปุ๊บก็ได้เลย กากา <laughs> ก็ไม่รู้จะไปรอตรงไหนถูกปะ ตรงเมเจอร์ก็ติดไฟแดงก็แล้ว ก็ยังไม่ ก็ยังไม่มีใครเรียกอะในสภาพมาเลยแล้วกัน จบจบไปนะครับ ไปส่งแยกเกษตร ก็อาจจะรออยู่แถวนั้น แล้วก็ถ้าไม่ได้ก็คงเข้ามาใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยว รอรับกาก้าก่อน กลับมาที่เซ็นทรัลเหมือนเดิมนะครับ ก็มาได้แบร์เฮาส์อีกแล้ว นะครับ วันนึงก็ได้สักสองสามงานแบร์เฮาส์นะครับ เพราะว่าในเซ็นทรัลมันเยอะ <coughs> ร้านมันเยอะนะครับ แล้วก็ส่ง ในเซ็นทรัลนะครับ เหมือนเดิม นะครับ ก็ทิ้งถ่วงเวลาไว้สักห้านาที ก่อนที่เราจะกดส่งนะครับ วันนี้ลูกค้าส่งมาในแชทแล้วว่า อยู่ชั้นหนึ่งแถวแถวบูธขาย บ้านนะครับ เมื่อกี้แบร์เฮาส์กำลังเด้งเลย ออเดอร์ Shopee เดี๋ยวต้องรีบไปส่ง แต่ว่ายังไงก็อย่าอย่าเร่งรีบเกินไป เพราะว่าหมุดมันอยู่ใกล้กัน เราก็ต้องเผื่อเวลาไว้นิดหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเฮียเดินไปหาลูกค้าก่อน ส่งแบร์เฮาส์ชั้นหนึ่งเสร็จก็ได้ฟูกุมัทฉะนะครับ เฮ้ ได้ของฟรีมากินด้วยจ้า มีน้ำฟรีสำหรับไรเดอร์ด้วย นี่หนึ่งแก้ว พนักงานขอถ่ายขอถ่ายรูปซะด้วย เอาไปลงปะเนี่ย นี่ <sighs> นะครับ ถือว่าโชคดี เคยได้อยู่ครั้งหนึ่งช่วง น่าจะต้นปีมั้ง อาจจะ อันตอนนั้นรู้สึกจะเป็นของโรบินฟูกุมัทฉะที่เซ็นทรัลรามอินทรา ก็แจกน้ำกับให้ไรเดอร์เหมือนกัน เป็นชานมไข่มุกอย่างนั้นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเฮียไปส่ง ส่งของให้ลูกค้าก่อน ตอนเย็นได้แบร์เฮาส์นะครับ มาวนมาเซ็นทรัลเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ไปเสนา ไปวิ่งได้ไปส่งแถวแยกเกษตร เสนา ลาดพร้าวยี่สิบหก แล้วก็วนมาเซ็นทรัลลาดพร้าว มาได้แบร์แบร์เฮาส์นะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สิบเอ็ด วันนี้ใครที่วิ่งหลายๆคนอาจจะได้ข้อความแจ้งเตือนว่า คุณอะไรวะเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะ จะอ่านให้ฟังก่อน ข้อความเตือนแบบคืองงมากได้กันทุกคนเลยนะ ตักเตือนปรับปรุงการรับงานร้านตนเองเครือเครือญาติ พบกันพบการรับ งานร้านตนเองเครือญาติหากไม่ปรับปรุงจะโดนรับระงับถาวร กูไปรับกูไม่ได้เปิดร้านแล้วญาติกูก็ไม่ได้สั่ง กูก็งงแล้วได้กันทุกคนเลยนะได้กันทุกคนเลย ทุกคนทั่วประเทศด้วยเห็นเมื่อกี้ในกลุ่มมีคนอยู่ระยองก็บอกว่าได้เหมือนกัน โอ้ Shopee ทำงานกันอย่างนี้ เดี๋ยวเฮียรับงานแบร์เฮาส์ก่อน เจ็ดสี่หกครับแบร์ Shopee ครับ ได้แบร์เฮาส์มาสี่แก้วนะครับรอบนี้เป็นรอบสิบเอ็ดก็ทำประมาณสักสี่ร้อยกว่าบาท วันนี้ครึ่งวันน่าจะได้ประมาณห้าร้อยนะครับ incentive ไม่ต้องถามครับ ครึ่งวัน วิ่งไม่ทันหรอกขี้เกียจเพราะว่า หกโมงทุ่มหนึ่งก็ต้องกลับบ้านแล้ว นะครับเดี๋ยวอันนี้ไปส่งแถวๆปั๊มคาวเทค ประชานุกูลนะครับแล้วก็เดี๋ยว ออฟไลน์แล้วก็โป่งเข้ามาแยกโยธินเหมือนเดิม คุมโซนคุมโซนนะครับเดี๋ยวไปส่งอาหารก่อน ได้งานร้านอะไรวะเนี่ยอ่านชื่อไม่ออก โคเหรอ โคชอน โคชอนชื่อนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่ละ ชื่อเป็นเกาหลีนะครับร้านอยู่นี่ร้านอยู่ตรง ลานจอดรถเลยใกล้ๆลานจอดรถด้านนอกนะครับโซนอเวนิวร้านนี้ นะครับได้ไปส่งนู่นนะคนคอนโดเดอะไนน์ เดอะไนน์ตรงเส้นงามวงวานอ่ะที่เลยการไฟฟ้ามา กับรถไกล รถติดด้วยตอนเย็น หกสิบสามบาทรอบนี้น่าจะ กลับบ้านแล้วแหละได้ห้าร้อยพอดีนะครับโอเคเดี๋ยวรอ อ่านน่าจะอ่านว่าโคคอโคชอนนะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วครับ รอบสุดท้ายวันนี้นะครับ ทำได้ทั้งหมด สิบสองรอบครับห้าร้อยสี่สิบสี่บาท นะครับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วกันนับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงตอนนี้ก็ หกโมง เกือบเจ็ดชั่วโมงนะครับ <laughs> ได้ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับเพราะว่าข้างบนมันมันบวกอินของเมื่อวานนะครับ รายได้วันนี้แค่ห้าร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ ก็ถือว่า มันก็เงียบแหละเงียบบางจังหวะเออมันไม่ได้แบบส่งปุ๊บเด้งปั๊บส่งปุ๊บเด้งปั๊บ แต่ว่าก็ดีกว่าไปกดโรบินหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ได้เลยอ่ะ คือกดยากมากอ่ะเลยเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปฟังหาความรู้อย่างอื่น นะครับในเวลาช่วงที่เรารองานอ่า Shopee นะครับ ทำอย่างอื่นไปหาความรู้เพิ่มเติมฟัง YouTube อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปเผื่อจะได้อาชีพใหม่ๆ เกิดขึ้นมาสำหรับเราหรือหลายๆคน นะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือไม่ได้งานไม่ได้ดีมากมายแต่ว่าก็ส่วนมากก็วนมาลาดพร้าวแหละเซ็นทรัลลาดพร้าว วนอยู่แถวนั้นนะไม่ได้ไปไหน นะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอ็ม เอ็น ที วี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ